พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ารับการชมไลฟ์สดจิตอาสาพระราชทาน ผ่านเฟซเฟซบุ๊กโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน กับผมร้อยตรีเอกชัยเพชรด้วง จิตอาสาพระราชทานกองพันราบที่สองกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสาม ชื่อเล่นพีทครับ
กระผมจ่าสิบเอกรณรงค์จันหอม จิตอาสาพระราชทาน กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสามชื่อเล่นงอกครับ วันนี้นะครับเราจะมาพาทุกท่าน มาที่จังหวัดปัตตานีนะครับ มารับชมการทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนานะครับ ซ่อมแซมบำรุงนะครับ โรงเรียนชุมชน บ้านบางเก่าอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีครับ
ก่อนอื่น เราจะมาพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านบางเก่า และให้ผู้อำนวยการแนะนำตัว และกล่าวเกี่ยวกับการทำจิตอาสา ในครั้งนี้ครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราให้ ท่านผู้อำนวยการได้แนะนำตัวและกล่าวถึงการทำจิตอาสาครั้งนี้ครับ
ครับ ก็สวัสดีนะครับ ผมนายกำธรอินศรีสวัสดิ์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านบางเก่า นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับคณะกำลังพลของหนึ่งห้าสามพันสองนะครับ ที่ได้ มีจิตอาสานะครับนำกำลังพลมาร่วมพัฒนาซ่อมแซมดูแลและปรับปรุง พื้นที่โดยรอบและอาคารเรียนของโรงเรียนชุมชนบ้านบางเก่านะครับ ให้มีสภาพที่พร้อมและเหมาะสม กับการเรียนของนักเรียนครับ
อ่ะครับต่อจากนี้ไปนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ รับชมนะครับ บรรยากาศการพัฒนาจิตอาสารอบๆโรงเรียน ชุมชนบ้านบางเก่าครับผม ขอเชิญครับผม
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
เอานะครับ เราจะมานะครับ ถามความรู้สึกนะครับของน้องๆที่มาช่วยจิตอาสาพัฒนาซ่อมแซมนะครับ โรงเรียนชุมชนบ้านบางเก่าครับ ขออนุญาตครับ ผมน้องนะครับ ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเบียร์ครับพลทหารพงศกรอุตราครับ
สังกัดไหนครับผม
รอหนึ่งห้าสามพันสองครับ
มีความรู้สึกยังไงครับ ที่ได้มาทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาวันนี้ครับผม
ก็รู้สึกยินดีครับภาคภูมิใจครับที่ได้มาพัฒนาโรงเรียนให้น้องๆครับ
เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วทีนี้ความคิดของเราที่มาในวันนี้ มีความภาคภูมิใจแล้ว คิดว่าเราจะช่วยเหลืออะไรได้มากกว่านี้ไหมครับ
ก็ช่วยทุกอย่างครับที่ทำให้น้องๆเขาอยู่เย็นเป็นสุขครับ
โอเคครับผม เอาละครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรับชมนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ ของกิจกรรมจิตอาสาพัฒนานะครับ โรงเรียนชุมชนบ้านบางเก่าครับผม เชิญครับ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
เอานะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้รับชมนะครับไลฟ์สดนะครับ มาดูการปรับภูมิทัศน์นะครับ บริเวณรอบๆโรงเรียนนะครับ ของโรงเรียนชุมชนบ้านบางเก่าครับผมนะครับ นี่คือการนะครับปรับปรุงนะครับ หรือการยกร่องแปลงผักนะครับ ให้น้องๆนะครับ ได้ศึกษาเรียนรู้นะครับ ผักต่างๆที่เราจะมาปลูกกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งกวางตุ้งคะน้านะครับ ให้น้องๆได้เรียนรู้ว่าการใช้ชีวิตเกษตรกรเกษตรกรรมเป็นยังไงนะครับ แล้วเราจะทำการพัฒนานะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน มัสยิด ไตกา หรือวัดนะครับ เราไปได้ทุกที่นะครับ ไปด้วยใจในการพัฒนาของเรานะครับ ขอให้เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ
มันทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร มที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
ขออนุญาตคุณครูนะครับ ขออนุญาตคุณครูแนะนำตัวนิดหนึ่งครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูรุสไลนานิมะนะคะ เป็นคุณครูโรงเรียนชุมชนบ้านบางเก่านะคะ ทำการสอนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับหนึ่งสอนในวิชาภาษาไทยค่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณครูครับ คุณครูมีความรู้สึกยังไงกับกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาซ่อมแซมโรงเรียน อ่าชุมชนบ้านบางเก่าครั้งนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็ก็รู้สึก อ่าดีใจนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆที่มา
ครับผม
อ่าช่วยตรงนี้นะคะ เนื่องจากว่าอ่าอย่างที่บอกคือโรงเรียนก็มีคุณครู คุณครูก็มีหน้าที่สอนนะคะ
ครับผม
ภารโรงเราก็มีแค่คนเดียวบางทีมันมันก็ไม่ทันค่ะ ก็รู้สึกว่าแบ่งเบาภาระได้ดีมากๆนะคะอ่าอย่างวันนี้ก็ได้มาช่วยติดตั้งพัดลมทำให้เด็กเด็กจากที่ว่าเวลาเรียนนี่อากาศร้อนมากทำให้เด็กเออ
อืม อ๋ออากาศร้อนครับ
อ่าช่วงนี้ก็เลยทำให้เออสบายนะคะไม่ได้ไม่ร้อนแล้วก็ เอ่อ ถ้าจะให้ดีก็คือเด็กๆบางทีก็เอ่อผมยาวอย่างนี้ค่ะ
ครับผม
บางทีอย่างที่ว่าเด็กที่นี่ฐานะยากจนนะคะถ้าถ้าจะให้ดีก็อยากจะให้มาช่วย
ครับ
ตัดผมเด็กๆด้วยอะค่ะบางที
อ๋อได้ครับผมจะได้รับรู้ถึงปัญหาของโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณคุณครูมากครับผม
ค่ะ
ผมจะไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของเด็กๆ โรงเรียนชุมชนหมู่บ้านบางเก่าครับผม อ่า ขออนุญาตนะครับ ขอขออนุญาตแนะนำตัวนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอุมมุลไอมา สามาแอ ชื่อเล่นชื่อไอมาน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งค่ะ
อ่า ขออนุญาตถามเนาะ อ่า มีความน้องไอมามีความรู้สึกยังไงในการที่ว่ามีจิตอาสาพี่ๆจิตอาสามาร่วมพัฒนา โรงเรียนชุมชนบ้านบางเก่าแห่งนี้บ้างครับ
รู้สึกดีใจที่พี่ๆจิตอาสามาช่วยซ่อมแซม ตัดต้นไม้ ทำให้หนูเรียนสบายขึ้นค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
กับผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมการไลฟ์สดของเราในวันนี้ขอฝากเพจนะครับ โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นการ กดติดตามนะครับ การแชร์หรือคอมเมนต์ให้กำลังใจกับพวกเรานะครับ โรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน ก็ขอขอบคุณครับ ขอให้ ทุกท่านที่รับชมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และ มีกำลัง ใจที่ส่งมาให้พวกเราทำความดีต่อไป ขอบคุณครับ
สำหรับพี่น้องประชาชนหากพบเหตุ หรือต้องการความช่วยเหลือให้ศูนย์จิตอาสาช่วยเหลือประชาชนเข้าไปช่วยเหลือหรือบรรเทาความเดือดร้อนต่างๆ สามารถโทรมาแจ้งได้ที่ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ ครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา